อันนี้เป็นตัวอย่างกรณีศึกษานะครับของคนเงินเดือน หกหมื่นเก้าพัน นะครับตันมา สาม ปีนะครับแล้วก็จะกำลังจะเกษียณแล้วก็วางแผนว่าจะใช้เงินกบขนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันของพี่ท่านนี้กันนะครับ เคสนี้นะครับเป็นของพี่สาธิตบุญนะครับ ก็เป็นสมาชิกผู้สนับสนุนเพจเร่งกำไรนะครับอันนี้ก็เลยต้องมาคำนวณให้นะครับ ก่อนอื่นเขาบอกนะครับว่าผมเป็นสมาชิกตั้งแต่ เป็นสมาชิกกบขจะเกษียณหกเจ็ดนี้นะครับจะขอรับเงินบางส่วนแล้วก็จะฝากกบขไว้หนึ่งล้านทยอยรับนะครับเป็นรายเดือนจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ผมนะครับเงินเดือน หกหมื่นเก้าพัน มาสามปีแล้วนะครับแล้วก็รับราชการตั้งแต่ปีสองห้าสามหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็มาเลยมาคำนวณเล่นๆนะครับว่าถ้าอยู่ ปัจจุบันนะครับปีหกเจ็ดเกษียณนะครับแล้วก็ รับราชการตั้งแต่ปีสามหนึ่งเนี่ยจะมีเวลาราชการประมาณสามสิบเจ็ดปีนะครับแล้วทีนี้เงินเดือนก็ตันสามปีนะครับ ผมก็เลย สองปีที่เหลือก็เลยคำนวณย้อนหลังแบบลบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือค่อยๆลบ หกเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆก็บรรจุประมาณ แปดเก้าพัน นะครับ ทีนี้ เมื่อเราได้ห้าปีสุดท้ายนะครับเราก็จะมาเฉลี่ยก็จะได้ที่ หกหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็จะได้บำนาญไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่หมื่นหกพัน นะครับ ตรงนี้ ลองคิดเล่นๆว่าถ้ากำไรปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยท่านนี้นะครับก็น่าจะมีเงินกบขประมาณ ล้านแปดนะครับโดยที่ไม่มีการออมเพิ่มนะครับประมาณล้านแปดแต่ว่าตรงนี้เราจะไม่สนใจนะครับเพราะว่าพี่เขาตั้งเป้าว่าจะฝากไว้นะครับก็คือจะถอนบางส่วนแล้วก็ฝากไว้หนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาทเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับก่อนอื่นต้องไปคำนวณบำนาญก่อนนะครับว่า ถ้าไม่เป็นกบขนะครับ เงินเดือน หกหมื่นเก้าพัน นะครับเวลาราชการสามสิบเจ็ดปีนะครับ พี่สาธิตเนี่ยก็จะมีเงินบำนาญ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับแต่การเป็นสมาชิกกบขใช้สูตรคำนวณแบบเฉลี่ยหกสิบเดือนนะครับก็คือ หกหมื่นหกพัน สามสิบเจ็ดปีจะได้ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับแต่ว่าเมื่อไปคำนวณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยได้แค่ สี่หมื่นหกพัน นะครับดังนั้น บำนาญก็จะได้ สี่หมื่นหกพัน นะครับส่วนต่างระหว่างห้าคนที่ไม่เป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน กับ สี่หมื่นหกพัน นะครับก็คือ สี่พัน กว่าบาทนะครับแล้วก็บำเหน็จตกทอดที่ลดลงนะครับก็จะลดลงไป ห้า หมื่น บาทนะครับประมาณนี้ ทีนี้ไอ้พวกนี้เราไม่คิดนะเราจะไปคิดว่าเอาแหละเงินประมาณล้านแปดนะครับพี่เขาก็จะถอนประมาณ แปดแสน นะครับถ้าเกิด พี่เขาออมมากกว่านี้นะครับก็ถอนมากกว่านี้นะครับเอาเป็นว่าจะเหลือเงินออมต่อแค่เดือนละหนึ่งล้านบาทนะครับ ออมต่อหนึ่งล้านบาทแล้วก็ทยอยรับเดือนละ สี่พันสี่ร้อย เพื่อให้เท่ากับ คนที่ไม่เป็นกบขนะครับเอาจะได้มีบำนาญใช้เท่ากันเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถถอนเท่าไหร่ก็ได้นะครับก็คือ ถอน อ่า เดือนละนะครับเขาบอกว่าเดือนละนะครับการถอนกบขเนี่ย เขาบอกว่าทยอยรับเนี่ยสามารถเลือกได้ระหว่างหนึ่งเดือนนะครับสามเดือนหกเดือนหรือว่าสิบสองเดือนก็คือหนึ่งปีก็ได้นะครับแต่ว่าขั้นต่ำก็คือ สามพัน บาทนะครับแล้วถ้าถอนไปจนเงินกบขเหลือน้อยกว่า สามหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้เขาก็จะ ให้ถอนหมดเลยนะครับก็คือจะปิดบัญชีละพอละนะครับ ทีนี้ก็ลองมานั่งคำนวณนะครับว่าถ้า ฝากกบขออมต่อหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็คาดหวังผลตอบแทนปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทยอยถอนเดือนละ สี่พันสี่ร้อย นะครับเมื่อรวมกับบำนาญแบบกบข สี่หมื่นหกพัน นะครับก็จะมีเงินใช้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับเท่ากับคนที่ไม่เป็นกบข ไปตลอดนะครับไปตลอดเลยนะครับยาวมาเรื่อยๆนะครับหกสิบ เจ็ดสิบ จนถึงอายุประมาณเก้าสิบปีนะครับเงินกบขเนี่ยแปดสิบเก้า เก้าสิบปีนะครับเงินกบขก็จะหมด เมื่อหมดแล้วเนี่ยก็จะมีแต่เงิน บำนาญอย่างเดียวนะครับเดือนละ สี่หมื่นหกพัน นะครับก็จะมีเงินบำนาญอย่างเดียว ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ต้องไปดูนะครับเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยอายุคนไทยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดปีผมก็ประมาณไว้แปดสิบนะครับถ้าผู้ชายก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผู้หญิงก็ประมาณแปดสิบสามนะครับก็ลองประมาณการดูนะครับอย่างเคสนี้นะครับก็เลยคิดต่อไปว่าอ่ะ อันนี้ต้องขออนุญาตคิดเผื่อนะครับคิดเผื่อนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าไปเสียชีวิตตอนอายุแปดสิบปีนะครับ ข้าราชการท่านนี้นะครับพี่สาธิตนะครับก็คือ เงินบำเหน็จตกทอดที่เหลืออยู่นะครับก็คือเขาจะถอนไปตอนอายุหกสิบ สองแสนนะครับหกสิบห้าอีก สองแสนแล้วก็อายุเจ็ดสิบ หนึ่งแสนนะครับ พออายุแปดสิบปีเนี่ยบำเหน็จตกทอดเนี่ยก็จะเหลือแค่ ถ้าไม่เป็นกบขจะเหลืออยู่หนึ่งล้านนะครับ ประมาณหนึ่งล้าน ถ้าเป็นกบขเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเกษียณตอนอ่าเสียชีวิตตอนอายุแปดสิบปีนะครับไม่เป็นกบขเนี่ย จะมีเงินบำเหน็จตกทอดมากกว่านะครับห้าอ่าหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับมากกว่า ห้าหมื่น ส่วนคนที่เป็นกบขจะเหลือประมาณเก้า เก้าแสนกว่าบาทนะครับแต่ อย่าลืมนะครับว่ากบขเนี่ยมันยังเหลือเงินกบขส่วนที่เหลืออยู่นะครับก็คือจะเหลือ สี่แสน ตรงนี้นะครับ เมื่อรวมออกมาแล้วนะครับทายาทที่จะได้รับนะครับก็คือ ของพี่สาธิตเนี่ยก็จะได้รับประมาณล้านกว่าบาทนะครับก็คือเงินกบขส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็บำเหน็จตกทอดจากกระทรวงการคลังนะครับทางนี้ก็อาจจะมีค่าอื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับอันนี้ซึ่งตัวนี้ก็ต้องศึกษาต่อไปนะครับผมสำหรับเคสนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องไปวางแผนต่อนะครับว่าบำนาญที่ได้ใช้รายได้นะครับก็คือบำนาญและก็เงินกบขรวมกันประมาณ ห้าหมื่น บาทในแต่ละเดือนจะใช้อย่างไรนะครับถ้าเกิดวางแผนหรือว่าทุกวันเนี่ยใช้พอก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดไม่พอก็ต้องวางแผนว่าหนี้สินเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเชื่อว่าการที่ พี่สาธิตนะครับเขามาบอกว่าเขาจะถอนบางส่วนนะครับแสดงว่าเขามีเป้าหมายแล้วว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไรนะครับแล้วที่เหลือก็วางแผนต่อนะครับดังนั้นถ้าเกิดไม่มีหนี้สินไม่มีอะไรนะครับผมก็อยากจะแนะนำว่า <coughs> อาจจะ ลองออมต่อแบบไม่ต้องถอนสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อให้เงินมันมันโตให้เร็วนะครับเพราะถ้าเรารีบถอนไปเนี่ยเงินมันก็จะค่อยๆลดนะครับแล้วพอในช่วงท้ายเนี่ย ปานสักอายุมากขึ้นเนี่ยค่าเงินมันมันด้อยค่าลงดังนั้นบำนาญอาจจะไม่เพียงพอถึงตรงนี้แหละที่เราจะเริ่มถอนกบขในจะสามารถถอนได้มากกว่า สี่พันสี่ร้อย ที่คำนวณไว้ก็ได้นะครับทีนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับหรือว่าอยากมีไอเดีย <coughs> อยากวางแผนดูนะครับก็มี สอนในคอร์สออนไลน์ที่ Skill Lane นะครับก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ ก็มีคนถามผมนะครับล่าสุดก็มีถามว่าเอ้ย อยากศึกษาเรื่องพวกนี้จะปรึกษาใครอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องมันมันเป็นคณิตศาสตร์นะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็คือแค่คำนวณ นะครับว่าเงินต้นเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่แล้วเราก็ ระยะเวลาเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้มันสามารถ ฝึกฝนแล้วก็ทำความเข้าใจได้ ใครที่ถนัดคณิตศาสตร์นะครับก็ลองดูนะครับว่าท่านอาจจะสามารถช่วยคำนวณให้กับเพื่อนๆข้าราชการคนอื่นๆได้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย ก็ไม่มีความเข้าใจ เรามักจะเคยได้ยินว่าเอ้ยประหยัดอดออมประหยัดอดออม คำถามคือ มันวัดค่าไม่ได้นะครับแล้วเราก็เอ้ยก็ประหยัดแล้วก็อดออมแล้วก็ใช้น้อยแล้ว แล้วมันยังไงล่ะนะครับมันถึงต้องมีเครื่องมือทางการเงินที่จะขึ้นมา วัดว่าเอ้ยแบบเนี้ยโอเคแบบนี้อยู่ในเกณฑ์นะครับแล้วตัวเกณฑ์ที่ง่ายที่สุดนะครับก็นั่นก็คือ การออมเขาบอกว่า ควรจะออมเงินขั้นต่ำอย่างน้อยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ออมเงินขั้นต่ำอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็สัก ยี่สิบ แต่ถ้าลองคิดดูนะครับข้าราชการเรามีระบบบำนาญอยู่แล้วนะครับดังนั้น ไอออมเงิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับแต่ ถึงกระนั้น เราก็ต้องออมต่อนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกออมนะครับ ผลจากการที่ไม่ฝึกออมนั่นก็คือเราก็จะไปใช้จ่ายด้านอื่นๆและมันก็จะเกิดหนี้สินดังนั้นการที่เราฝึกออมนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่ไป <laughs> ใช้เงินนะครับลองนึกถึงคำพระที่ท่านบอกนะครับเรื่องเวทนา ว่า สุขหรือทุกข์นั่นนะครับนั่นก็คือเวทนาอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นถ้า เรา ยังมีเวทนา ดังนั้น ความสุขหรือความทุกข์ยังไงก็เกิดนะครับ ดังนั้นผมก็เทียบกลับมาว่าอ่ะ ถ้า เรายังมีเงินนะครับ ยังไง เราก็ต้องมีหนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่อยากมีหนี้ดังนั้นเราต้องฝึกให้ตัวเองไม่มีเงิน นั่นก็คือการออมให้มากนะครับ ฝึกระงับความอยาก ตรงนี้แหละก็เป็นที่มาของทำไมถึงต้องปัดขวาแล้วก็ โอ ที พี นะครับ <laughs> ก็ลองดูนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ หาก คลิปนี้มีประโยชน์และก็เป็นไอเดียให้กับทุกท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อความรู้ดีๆนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ